ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู สุดยอดพ่อพันธุ์แบรงกัส อีกหนึ่งตัวพี่น้องครับ เป็นของ พรชัยฟาร์มพี่น้องเชื่อไหมครับว่าตัวนี้ ไม่ได้นำเข้า นะครับผมเป็นวัวที่ถูกพัฒนา ขึ้นมาจากพรชัยอินเตอร์เทรดเลย
ใช่ครับพรชัยฟาร์มครับ
นะครับผมนะฮะเอาละครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมคุยกับคุณหมอประจำฟาร์มเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูเนื้อดูตัวนะครับผม สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อหมอแป้งครับพี่
อ่า เบอร์โทรติดต่อฟาร์มเบอร์อะไรครับ
เอ่อศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
แปดห้าแปดห้าเจ็ด
ครับ
แปดหกสี่สี่ครับ
อ่าเอาครับผมคุณสัญญาหรือว่าเฮียสัญญานะครับ
พี่สัญญาครับ ครับ
เอาละพูดถึงเจ้านี่หน่อยตัวนี้ชื่ออะไรครับหมอ
แบล็คเพิร์ลครับ
เจ้าแบล็คเพิร์ลอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้สามปีครับพี่
สามปีถ้วนถ้วนเลยนะครับประมาณสามขวบยังโตได้อีกนะ
ใช่ครับ ได้ครับห้าปี
โตได้อีกเพียบเลยเพราะว่าวัวจะเต็มร่างนี่ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ส่วนสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
น่าจะร้อยหกสิบกว่า
ประมาณนะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบได้นะครับผม
ครับประมาณนั้น ครับ
เอ่อเขาเป็นลูกใคร
เป็นพ่อเป็นฟาริสครับพี่
อ่าเป็นแบงกัสใช่ไหม
เป็นเป็นแบงกัสนำ
แม่
แม่ สามหนึ่งเจ็ดเป็นแม่ลูกเกิดที่ฟาร์มเหมือนกันครับ
อ่า แม่เกิดในฟาร์มแต่ว่าพ่อเขาเป็น
ครับ พ่อน้ำเชื่อนำเข้าครับ
น้ำเชื้อนำเข้า
ใช่
นะครับผม จุดเด่นของเจ้าตัวนี้บอกท่านผู้ชมหน่อย
จุด จุดเด่นนะครับ
อ่า
โครงสร้างใหญ่ครับ
อ่าแน่นอนครับผม
โครงสร้างใหญ่ครับกระดูกใหญ่
โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่นะครับผม
ใช่คนไทยก็ชอบใหญ่ไว้ก่อนนะครับ
อ่าคนไทยใหญ่ไว้ก่อนนะครับซื้อวัวใหญ่เมียไม่ด่าเขาว่างั้นพี่น้องดูกล้ามเนื้อท้ายนะฮะนี่ยังไม่ได้อัดไม่ได้ขุนเต็มที่นะครับเป็นวัวสายเนื้ออีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะของวันนี้พรชัยฟาร์มหรือว่าพรชัยอินเตอร์เทรด
ใช่ครับ
นำมาโชว์ตัวนี้มีมีน้ำเชื้อหรือยัง
มีครับมีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ
จำหน่ายในราคาเท่าไหร่
เอ่อชุดละชุดละพันครับพี่
ชุดละ หนึ่งพัน บาทได้กี่หลอด
ครับสิบสองหลอดครับ
ก็คือสิบแถมสอง
อ่าสิบแถมสอง
ตกแล้วก็ไม่ถึงหลอดละหนึ่งร้อยนะครับผม
ใช่ครับ
แบงกัส
แบ่งกัน
เอาไปพัฒนากับ วัวอะไรได้บ้าง
ได้ทุกสายพันธุ์เลยครับพี่ใช่ครับได้ทุกสายพันธุ์
ได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับผม อ่า นะฮะสำหรับคนที่สนใจ อยากจะ อ่าเปลี่ยนแนวหรือว่าพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆของพี่น้องขึ้นมานะครับปรับปรุง วัวเนื้อในฟาร์มของท่านนะฮะผอมๆโครงๆลองเอาเจ้าตัวนี้ไปผสมดู
ครับ
นะครับผมอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอาจจะตอบโจทย์ให้พี่น้องได้ดีเลยแหละนะครับเพราะว่าตัวเขาเองทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆพี่น้องครับ
เป้
หมอน้ำหนักเคยวัดไหมหมอเคยชั่งไหม
น้ำหนักล่าสุดมันเก้าร้อยกว่าครับพี่
ตัวนี้นะ
แต่ว่า ช่างไปหลายเดือนแล้วนะสองสามเดือนแล้วครับ
อ๋อก็อาจจะเกือบตันแล้วมั้งครับตอนนี้เนาะ
ตันตันแล้วครับตันแล้วครับ
ครับผมโอ้โหสูงใหญ่จริงๆพี่น้องครับเนี่ยนะฮะโลโก้คือ
พีครับพีบาร์
P นะฮะก็คือพรชัยฟาร์มหรือว่าพรชัยอินเตอร์เทรดนั่นเองพี่น้องครับดูน้ำล่างว่างนะฮะไข่ ลูกใหญ่มากนะครับลึงสวยทุกอย่างคือ ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับสำหรับสายเนื้อสายพัฒนาก็ฝากตัวนี้เอาไว้หนึ่งตัวนะครับผมเบอร์โทรก็ตามที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับ
ครับ
เจ้า แบล็คเพิร์ล อ่าวันนี้ขอบคุณหมอมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับคือประวัติคร่าวๆของ แบล็คเพิร์ล นะครับผม เหมือนเดิมครับผมชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม จะได้นำ วัวดีๆจะได้หาคลิปดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เป็นประจำแบบนี้เช่นเคยลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ